แปลกจัง ทั้งๆที่ฉันไม่รู้จักเขา แต่กลับสบายใจ เต้นรำเก่งจังเลยนะครับ เพราะเขานำเก่งต่างหาก ไม่เซาซีจนหยาบคายด้วย ทำไมคนแบบนี้ ถึงมาเดินเตะเตะข้างนอกล่ะ ทำไมคุณถึงไม่ได้รับเชิญหรอคะ ผมไม่ค่อยถูกกับคนในพระราชวังเท่าไหร่ครับ ในเมื่อกี้บอกว่ารู้จักคนในราชวังไงคะ รู้จักกับสนิทมันต่างกันนะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่เจอกัน แค่เรื่องงานก็ว่าได้ ความสัมพันธ์ทางธุรกิจเหรอ ประมาณนั้นครับ ดูเหมือนว่าคุณจะผอมเกินไปสำหรับคนที่เป็นเจ้าของร้านขนมหวานนะครับ ฉันรู้หมดแล้วค่ะว่าโกหก สนุกมากเลยครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวสิ อย่างน้อยก็ช่วยบอกชื่อก่อนสิคะ ไว้จะบอกคราวหน้านะครับ ผมขอตัวก่อน อะไรกัน คนหาอะไรทำแก้เบื่อไม่ใช่ฉัน แต่เป็นผู้ชายคนนั้นใช่ไหมเนี่ย หน้ากากประดับเกศฉันต้องจำเอาไว้ งานเลี้ยงได้ดำเนินต่อไปเป็นเวลา2 วัน 1 คืน หลังจากที่ฉันได้เต้นรำอย่างเป็นทางการตามมารยาทกับองค์ชาย ในช่วงกลางวันของวันที่สอง ฉันก็ได้เพลิดเพลินกับสวนที่แสนสวยงามของพระราชวัง ในเวลาว่างที่เหลืออยู่ เป็นสวนที่สวยจริงๆ ชาติที่แล้วฉันก็ปลูกต้นไม้เก่งเหมือนกัน เหล่ากระถางต้นไม้ที่น่าสงสารของฉัน ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ โดยเฉพาะต้นโหระพาน้อยที่ฉันปลูกมาเป็นปี หวังว่าจะได้เจอเจ้าของที่ดีนะ จะจัดสวนในร้านตอนนี้ก็คงจะยากเกินไป ในร้านแคบซะขนาดนั้น แค่จะวางกระถางต้นไม้สักกระถางยังคงคิดหนักเลย พวกต้นไม้ที่เคยปลูกในพระราชวังเทวิตก็โดนเผาหมดแล้ว เหล่าต้นไม้ที่น่าสงสาร ใช้ข้ออ้างเรื่องของส่งของมาที่นี่บ่อยๆดีไหมนะ ถ้าเธอมาอีก ผมจะดีใจมากเลยละ Yes ไว้จะมาใหม่นะเพคะ เดินทางปลอดภัยนะ องค์ชายก็รักษาสุขภาพด้วยนะเพคะ เขาเป็นคนสุภาพแล้วก็เท่มากเลยไม่ใช่หรอ แค่เพราะเขามีแผลเป็นทุกคนก็พากันเลี่ยงเขา
คือ คุณเจ้าของร้านไม่กลัวเขาเลยเหรอคะ ไม่ชนิดเลยเหรอ
จะให้กลัวอะไรล่ะ เขาก็แค่มีแผลเป็นที่หน้าเองนี่ ว่าแต่เบลเถอะ คบกับผู้ชายที่เพิ่งเจอกันเร็วขนาดนั้นได้ไงเนี่ย
ฮะฮะคบฮะคบอะไรกันคะ เขาก็แค่ชวนฉันเต้นรำก็แค่นั้นเอง
ไม่น่าใช่แล้วมั้ง มองแค่แวบเดียวก็รู้แล้วว่าเธอตกหลุมรักเขาเข้าอย่างจัง
ไม่ได้ตกหลุมรักเขาอย่างจังอะไรแบบนั้นสักนิดเลย
เช็คให้ดีด้วยล่ะว่าเขาเจ้าชู้เหมือนกิลเดอรีหรือเปล่า
จะจำไว้คนเดียวเลยค่ะ
วันต่อมาคาเฟ่ดราก้อนเบส สวัสดีครับ คุณเจ้าของร้าน สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวชมพระราชวัง สนุกไหมครับ ค่ะ สวนสวยมากเลยล่ะ ว้าว คงจะสนุกน่าดูเลยนะครับ <laughs> วันนี้คุณเอมอนดูอารมณ์ดีเหมือนเคยเลยนะคะ ตอนที่ฉันบอกว่าจะไปพระราชวัง สีหน้าของเขาดูไม่ดีเลยแท้ๆ เพราะผมดีใจที่ได้เจอคุณนะครับ คะ 1 วันไม่สิ 2 วันที่คุณไม่อยู่ผมเบื่อมากเลยนะครับ งั้นเหรอคะ <laughs> รับขนมนี้ไปสิคะ เราเจอกันนะคะ ดีใจงั้นเหรอ หรือว่าจะพูดความจริง คงจะชอบแค่ที่ฉันหน้าตาดี เหมือนที่ฉันเคยชอบเกเรลีนั่นแหละ เขาไม่ได้พูดมันจากใจจริงหรอก เบื่องั้นเหรอครับ มันน่าขนลุกนะ ทำอะไรเนี่ยเดลิก เรื่องที่น่าขนลุกคือ การที่ผมต้องทนทุกข์ทรมานอยู่คนเดียวตั้ง2 วันโดยที่ไม่มี master ต่างหากครับ ต่อให้ master จะไม่ไปที่พระราชวังไม่สิ อย่างน้อยก็น่าจะทิ้งคนรับใช้ไว้ช่วยงานสัก2-3 คนแล้วค่อยไปก็ยังดี เฮ้อ ช่างเถอะครับ ผมรู้แล้วล่ะว่าถึงผมจะพูดไป แต่ถ้ามีเรื่องอะไรสนุกๆเกิดขึ้นอีก master ก็จะหายตัวไปอยู่ดี ขอโทษนะเดลิก แต่ถ้านายได้เห็น นายอาจจะเปลี่ยนความคิดไปเลยก็ได้ ถ้านายได้รู้ว่าเจ้าของร้านตัวน้อยนั่น น่ารักและสง่างามขนาดไหน ตอนที่ทำสัญญาที่พระราชวังน่ะ ผมไม่สนหรอก ผมจะไปพักแล้ว เอาจริงเหรอ ฉันไม่ชอบทำงานคนเดียวนะ ผมเองก็ไม่ชอบทำงานคนเดียวเหมือนกันครับ ฉันให้ยาเม็ดนี้เพิ่มเม็ดหนึ่ง ผมจะให้นายท่านทำงานคนเดียวไม่ได้หรอกครับ <laughs> ฝากด้วยนะ ขนมหวานที่แม้แต่องค์จักรพรรดิยังต้องตกหลุมรัก Emperor มาการอง วางขายเฉพาะเดือนนี้เท่านั้น นี่คือ Emperor มาการอง ที่เอาไปให้พระราชวังที่ว่างั้นเหรอ
ต่อแถวเลยค่ะต่อแถว
ว่ากันว่าขนาดจักรพรรดิกับจักรพรรดินีเองก็ยังเสวยมาเลยนะคะ ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากกลับมาจากพระราชวังตามที่คิดไว้เลย ทุกคนต่างแห่มาซื้อ Emperor มาการองกัน ฉันทำเงินได้มากกว่าที่จ่ายค่าซื้อสำหรับไปงานเลี้ยงที่พระราชวังซะอีก แถมยังให้โบนัสเบลอีก
วันน่าขอร้อง
ทำดีมากเลยเบล ถึงวันนี้จะเหนื่อยแต่ก็สนุกมาก นี่แหละชีวิตแห่งการทำธุรกิจ เงินเก็บในตู้เซฟก็เยอะขึ้น แถมยังได้รับคำชมจากคนอื่นอีก ถ้าอยู่ในพระราชวังคงไม่มีทางรู้สึกแบบนี้แน่นอน พรุ่งนี้แวะไปธนาคารหน่อยดีกว่า ไม่มีตู้เซฟ
ตู้เซฟหายไปแล้ว